ก็คุณนายก็เคยลงมาเที่ยวกาชาดมาเนี่ย การ
มันนิดเดียวมันเหมือนกับ มันเหมือนกับดินมัน
และและเจ้าของก็ยังยอมที่อยู่ใช่ไหม
เจ้าของ ใหญ่มากแต่โดนขับไล่ที่มาอยู่นี่ไงอาศัยที่นี่ไง ที่นั้นคือใช้พื้นที่
เขาจะมีเบี้ยให้อีก สองพัน บาท แต่ให้ครั้งเดียว
บ้านในท้อง
อ๋อแต่เป็นเดี๋ยว
คือคือบ้านย้ายมาไปอยู่ในเขต บางปะติ
จะชงจะเชียร์ให้น้องได้เกิดได้เกิด
เออยายสวัสดี
สวัสดี
ยายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เก้าสิบมั้ง
นายนายขึ้นนายนายขึ้นไปเลยครับ
ห้าสิบบางหนึ่งบาท
หลวงพ่อหลวงพ่อก็จะมาเยี่ยม
สองคนนี่แหละ
สวยเว้ย โอ้ย
คุณนายมาครับ
คุณนายมาก็ได้ในนั่งได้นะเนี่ยมาได้ขึ้นมา
อ๋อไม่เห็นใช่ไหมครับ
ดู
ไม่เป็นไรครับทางซ้ายมือ
ไหว
ทางนี้ไหวกับหลวงพ่อยายด้านซ้ายด้านซ้ายมือยายครับ
ชวนผมเป็นคนไม่ต้องชวนเลยนะ
ลง
จับมือหลวงพ่อไม่ได้ครับยาย
ไม่ได้ครับลงลง
ครับ ครับ
ไปหารอ่ะ
เอา
ใครวะ
มันบอก ถามพูดเลย
หลวงพ่อหลวงพ่อมอบให้นะครับอันนี้นะเป็นเป็นเป็น อาหารด้วยนะครับเดี๋ยวยายรับรับปัจจัยจากหลวงพ่อด้วยนะครับอันนี้นะ นี่ครับจากหลวงพ่อ
รถไปไม่ได้
ครับ แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเอามาให้ทุกเดือน
มาให้ทุกเดือนอ่ะเดี๋ยวให้ลุงมาให้
เอากล้องมาเดี๋ยวมา
ลุงรับเรื่องไว้กันแล้วกัน
ลูกสาวครับลูกสาว
เดี๋ยวคนละภาพคนละภาพ
เดี๋ยวจะตีช่องห้าเลยอ่ะ
เนี่ยเจ้าภาพ
เจ๊ เรียกเจ๊เลย
เข้าไปเอาโยกไปนั่งนู่นเลย
อ่ะเออจำแม่นจำแม่น
ตอนนั้นเข้าด้านนี้ใช่ไหม
ครับครับครับที่ เราเรามาซ้อมอบต
อันนี้ก็คือเช่าที่ของนี่
ทำไฟอยู่หมู่สิบสอง
จริงเปล่าขาดเปล่า
พี่พี่เชิญครับ
เอออันนี้ก็ให้ให้บีบฉันก่อน นวดไปก่อนนะถึงจะถึงจะได้ข้าวไป
โอ้
เพลงเพลงที่สามเรนูนคร เพลงที่สี่ห้องเบอร์ห้า
เจ็ดห้า
ได้
เปลี่ยน
แต่เข้าก็ปิดอันนี้
นายก็นายเออ
ใส่พันวัดเลย
เอาสิเอาเอาเอาอันนี้น้อย
เขา
ทำแผนแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นอังเปาของคุณนายครับ แล้วเดิน มีลูกหลาน
บ้านเลขที่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เท่าไหร่
เท่าไหร่นะคะยาย
ห้าตำบลไหม
ชื่ออะไร
บนบ้าน
พลังน้ำหมัก
พลังน้ำมัน เอาไปโน่นเดียวขอบคุณเออ
สวัสดีครับ
หมดค่ะหลวงพ่อ
สองนั่นแหละฮะ
อยู่ข้างบนค่ะ
อะไรที่เขาเป็นร้านสมัยนั้นนะ ทีนี้ก็ได้หลังหลวงพ่อเขาอยู่กันสามคน อ้าวคุณนายมานะผู้พันมาเดี๋ยว
ไม่ดึงผ้าดิดึงผ้ามา
เออถ้าถ้ามองตรงนี้ได้นายกมาเออเนี่ย
ยืนด้วยยืนด้วยให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อมอบหลวงพ่อมอบ
ปล่อยด้วยรุ่นนี้ ขอยังไม่หมดเลย
บาท ราคาซื้อจะแข็งแต่ว่ามันก็จะทำให้เรามีความมุ่งมั่นมานะ พอสุกแล้วต้องกินเลย
นานแข็ง
เพราะมันแข็งข้อ
แข็ง
แต่อย่างนี้ไม่เป็นไรอันนี้แค่ มองไม่เห็น
สีแสงเล็กครับ สีเอ้ย ไม่เล็กใหญ่เท่าไหร่
เก้าสิบสอง
เก้าสองเหรอ
บ้านเลขที่อะไรคะ
ห้าครับ
บ้านเลขที่ห้าหมู่
ครับหมู่สิบสาม
ท้องถิ่นนี่ใช่ไหมฮะบ้านท้องถิ่นนี่ใช่ไหม
เออเนี่ยผู้พัน ผู้พันเอ้ย ทำรอบญี่ปุ่น
แล้วคุณจะทำไหวไหมเนี่ย
แล้วลุงนอนข้างล่างนี่ตลอดเลยป่ะฮะ
กี่ไร่